รถโอ้นี่ยิงแล้วนะ ว่าหาเดี๋ยวไปถ่ายนี่
สวัสดีครับSunitJoนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ถนนสายเพชรเกษมนะครับ จากอ่าวน้อยนะครับอ่าวน้อยมุ่งหน้า ไปทางหัวหินนะฮะนี่ครับมาเจอรถ บรรทุกนะฮะน่าจะเป็นบรรทุกผลไม้นะครับ แต่เป็นลังเปล่านะครับเป็นลังเปล่า ไม่น่าจะมีผลไม้นะครับเพราะว่าโอ้นี่บรรทุกสูงมากเลยนะครับ นี่ฮะ ทะเบียนชุมพรนะครับ น่าจะมาจากชุมพรนะฮะ มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะครับตอนนี้SunitJoมาเจอนะครับโอ้โหบรรทุกสูงกว่ารถบรรทุกอีกนะฮะ แต่แปลกนะครับพวกนี้ทำไมเขา ทำมาดีนะช่วงล่างเขานะฮะน่าจะทำมาดีนะครับ การทรงตัวดีมากนะครับ เพราะว่าข้างทางบางที ก็มีลมกันโชกบ้างอะไรบ้างนะฮะโคงเคงโคงเคงแต่รถก็ทรงตัวได้ดีนะครับ นี่ฮะที่ถ่ายชมนี้ไม่ใช่อะไรนะครับก็ ถือว่าดูความสุดยอดของเขานะฮะ ขั้นเทพนะฮะในการขับนะ นี่ครับ ก็SunitJoก็ชอบถ่ายนะฮะ <laughs> ก็คือ จริงๆเจตนาไม่ได้มีอะไรนะครับคือให้ชมกันนะฮะว่าไอ้ บ้านเรานี้แหมทุกสูงได้แบบนี้ก็นะครับ ไม่ยากก็โดนจับโดนอะไรนะครับแปลกดีเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่า ขนส่งหรือว่าทางตำรวจเขาให้บรรทุกแบบนี้ได้นะครับ นี่ครับ เป็นรถกระบะนี่ฮะรถกระบะธรรมดานะครับแต่ว่า
ดีแม็กดีแม็ก
เขาจะมี <coughs> เหมือนกับ เป็นข้อกั้นกันไปนะฮะ แต่ว่าทำไมมันถึงอยู่ได้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเขา เรียงยังไงไม่ทราบนะครับ เนี่ยครับ สูงมากนะครับ ประมาณ10 เมตรได้มั้งเนี่ย10 เมตร นี่ครับ บางทีก็เอียงเอียงเอียงแล้วก็น่ากลัวนะครับโคงเคงโคงเคงเนี่ยครับ โอเคนะครับSunitJoนะครับถ่ายให้ชมนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ